ก่อนหน้านั้นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้มีการยื่นเอาผิดกับศักดิ์สยามชิดชอบ น้องชายเนวินชิดชอบจนเป็นที่มาของ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักการทำงานไปแล้วนะฮะก่อนหน้านั้นฝ่ายค้านก็เล่นงานกนกวรรณนะ ซึ่งอยู่ในภูมิใจไทยเช่นกันทั้งแน่นอนนะฝ่ายทักษิณเนี่ยเป็นคนเล่นงาน แต่ประเด็นคราวนี้ชูวิทย์มาจับประเด็นนี้นะเล่นงาน นะทั้งคุณสนธิ นะเล่นงานทั้งภูมิใจไทย จับตามองให้ดีฮะ ทุกอย่างจะปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆผมบอกหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะเรียนหุ้นส่วนมาตลอดว่ามันเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง เกี่ยวข้องกับนักการเมืองการใช้ชูวิทย์มาแฉแบบนี้เป็นหลักกลยุทธ์การเมืองที่ผิดแล้วมันจะ go so big ต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นการไฟกันนะฮะของ คุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะแล้วก็ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มาเพราะอะไรเพราะผลประโยชน์มันเยอะ นะแม้กระทั่งสื่ออย่างเมเนเจอร์ก็โถเอ้ย นะ แม้กระทั่งไอ้ พรรคภูมิใจไทย ผลประโยชน์มันเยอะถามจริงเถอะ ผมเคยติดคุกติดตารางพลาด สามรอบนะ พี่สนธิเป็นคนคุยกับผมเองในคุก นะ อ่าแกอยู่สบายแกอยู่ป้อมมีแอร์ มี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 รีโมทผมไม่มีแกเรียกผมมาคุยไอ้ชูวิทย์พูดอะไรให้ได้ประโยชน์หน่อยนะเฮ้ยหรือมึงจะบอกนะว่ากูพูด นี่ก็คำพูดพี่สนธิ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ไอ้พี่สนธิอยากจะคุยกับผมคุยได้ไม่มีปัญหา อยากจะชนกับผมชนได้เลยครับ ผมไม่กลัว เพราะที่ผมพูดนั้นความจริงล้วนๆไม่มีใครอยู่เบื้องหลังผมไม่มีใครอยู่เบื้องหน้าผม ผมชูวิทย์
ไม่รู้ไปทำให้ผู้เฒ่าอีกคนหนึ่งโกรธอะไร
กมลวิศิษฎ์
ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าผู้เฒ่าล่อกัญชาบ่อยๆทำไม่ดีนะ เผาๆหน่อย นะ โอ้เห็นบอกเอาประวัติผมมาเล่า ว่าโธ่เอ้ยใน Google ก็มี พี่จะโกรธอะไรผมหนักหนา อย่าโกรธกันเลย นะเออ สมัยก่อนผมเปิดอาบอบนวดพี่ก็ชอบไปอยู่นี่ครับ แล้วทำไมพี่มาถึงมาด่าผมล่ะครับ เรื่องพวกนี้พี่ก็ชอบอยู่นี่ครับ ก็เผาๆหน่อยนะครับ ผมกลัวคำก็ฟ้องสองคำก็ฟ้องไหนๆคนก็ติดคุกด้วยกันมาแล้วนะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้บอกพี่พี่อยู่ห้องแอร์ผมบอกว่าไอ้ป้อมเนี่ยที่เขาสร้างให้พี่เนี่ยอยู่กลางระหว่างคลองเปรมกับโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่ตรงกลางเป็นป้อมสำเร็จรูปแบบใหม่ ก็ลูกน้องผมเป็นคนสร้างให้พี่เอง
เสือกบอกว่าผมสูบบุหรี่ในห้องอีกรู้ตัวคุณไหมว่าคุณนี่เลอะเทอะมากคุณอย่ามาทะลึ่งกับผมท่อนที่สี่คุณบอกว่าทำไมล่ะคนอย่างผมต้องให้ใครมาบอกผมเหรอคนอย่างผมคุณคิดว่าผมใครจะสั่งผมทำไมเหรออนุทินเอาเงินไปปิดปากใครปิดปากสื่อประเภทไหนสื่อประเภทไม่มีจรรยาบรรณสื่อประเภทจรรยาไถมันถึงมีสุนัขรับใช้ออกมาไงแล้วสุนัขตัวนี้มันแก่แล้วด้วยอ๋อแน่นอนผมแก่คุณแน่แปดปีแก่แล้วใช่ไหมแต่ระหว่างหน้าคุณกับหน้าผมเนี่ยวงการเนี่ยคุณฉายภาพไปดูเนี่ยใครแม่งแก่จะตายโหงตายหาผมว่าคุณมากกว่าคุณไปนึกเอาเองแล้วกันคุณเป็นสื่อนะคุณอย่ามาถามว่าตามสื่อประเภทอื่นๆถ้าคุณเป็นสื่อมีตัวตนถ้าคุณเป็นฐานะนนทรีคุณต้องไปค้นหาความจริง ว่าความจริงมันอยู่ที่ไหนคุณทำไมต้องให้สื่อเขาไปค้นหาล่ะก็ไอ้เหี้ยคุณนี่รู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร ในใจคุณมีธงแล้วคุณพูดถึงไปไหว้วานให้สื่อพูดถึงคนอื่นได้ยังไงคุณจะได้หลุดหลุดคดีใช่ไหม คุณแน่จริงคุณพูดสิว่าชูวิทย์ อย่าใช้สไตล์มโนของคุณ ที่คุณมีชื่อเสียงได้แสงมาทุกวันนี้เพราะคุณมโน คุณไม่เคยพูดความจริงเท่าไหร่นักท่อนที่ห้า คุณก็พูดง่ายๆว่า ทำไมเหรอทำไมต้องให้มึงให้มึงพูดแต่เรื่องไอ้หาทุกเรื่องแล้วทำไมผมต้องพูดแต่เรื่องตำรวจ ทำไมผมต้องรู้แต่เรื่องธุรกิจสีเทาทำไมผมพูดเรื่องรถไฟสายสีส้มบ้างไม่ได้เหรอทำไมผมจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องกัญชาบ้างไม่ได้เหรอทำไมต้องตีเส้นเพราะอะไรเพราะผลประโยชน์ไง คนหลายคนรวมทั้งผมสงสัยอย่างยิ่งว่า เรื่องเขากระโดงกัญชาเกิดขึ้นมาหลายปีดีดักแล้วคุณชูวิทย์ แต่ทำไมคุณถึงกลับมาพูดเราตอนนี้ก่อนการเลือกตั้ง แถมคุณยังโจมตีไปยังบุคคลใดบุคคลหนึ่งพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นอกจากนี้ มีความย้อนแย้งอีกในกรณีที่ลูกชายครอบครัวคุณชูวิทย์ แสวงหาประโยชน์จากการขายกัญชาหรือที่คุณอ้างว่าเป็นที่ให้เช่าร้านด้วยกัญชาเพื่อการนันทนาการ แต่เสือกตั้งอยู่อย่างโดดเด่นภายในโรงแรมตัวเอง คุณชูวิทย์ครับ คุณจะรับงานจากเสหิหรือทำด้วยความเต็มใจหรือไม่ผมไม่ทราบ แต่ผมมีข้อสังเกตอย่างนี้คุณชูวิทย์ ตั้งแต่คุณพบกับเสหิและนายกรัฐมนตรีครั้งนั้น ทั้งที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ที่พรรครวมไทยสร้างชาติเปิดตัว แล้วเสหิออกมารับคุณเข้าไปเจอท่านนายก หรือคุณไปที่ทำเนียบก็เสหิอีกละที่มารับคุณเข้าไปในทำเนียบ ท่าทางคุณเปลี่ยนแปลงไปชัดเจน ผมเห็นคุณด่ากราดไปทั่วถล่มไปทุกพรรคทุกกลุ่ม แต่กลับไม่ตรวจสอบอยู่พรรคเดียว สองพรรค คือพรรคเพื่อไทย และพรรครวมไทยสร้างชาติจริงหรือเปล่า คุณก็รู้ใช่ไหมว่าหลานชายท่านนายกมีสายสัมพันธ์คดีตู้เห่า แต่ผมไม่เห็นคุณพูดเลยแม้แต่คำเดียว แม้กระทั่งที่ทำการของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่เป็นที่ตั้ง ตึกเจ้าของตึก ก็เป็นคนคนหนึ่งซึ่งมีกำลังมีคดีความอยู่กับเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วตำรวจที่ไปจับ ดำเนินคดีกับคนที่เป็นเจ้าของตึกนั้น คุณชูวิทย์รู้หรือเปล่าก็คุณชำนาญเรื่องตำรวจมากนี่ โดนย้ายกระเด็นกระดายไปหมดเลยทุกแห่ง ทั้งที่ตั้งใจทำงาน ที่อย่างนี้คุณไม่ทำมั้งอ่ะ ทำไมไม่พูดล่ะชูวิทย์ คุณไม่รู้สึกปกติเหรอผิดปกติหรือไหมคุณรู้ชิบหายเลยว่าตำรวจคนนี้เป็นยังไงตำรวจคนนั้นแต่เวลาเขาย้ายตำรวจที่มันทำหน้าที่ ดำเนินคดีกับคนซึ่งเป็นเผอิญเผอิญเป็นเจ้าของตึกที่พรรครวมไทยสร้างชาติเช่าอยู่ และพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยอมรับอีกเหมือนกันว่าใช่เป็นตึกของคนคนนั้น หรือ หลานชายนายกมีส่วนเกี่ยวพันกับตู้เห่าทำไมคุณไม่พูดโว้ย คนอื่นอาจจะไม่ทันคุณเนี่ยแต่พวกผมนี่นะทันคุณทุกเม็ด ทุกเม็ด คนจำนวนหนึ่งท่านผู้ชมครับ และคุณชูวิทย์ชอบฟังคุณพูดแล้วเชื่อคุณ ผมจะบอกให้คนไทยที่ชอบเรื่องดราม่าชอบการแสดงละครแล้วคุณที่แสดงละครเก่งชิบหายเลย สนุกสนานแล้วเลิกกัน ตกอยู่ในวังวนของกระแสที่เขาปั่นขึ้นมาพอเสร็จแล้วก็เงียบไป ซึ่งช่วยไม่ได้สังคมไทยคนไทยมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นบาปกรรมของประเทศไทย ส่วนผมนั้นคุณชูวิทย์ถ้าผมเล่นเรื่องไหน ผมเล่นสุดซอยเล่นจนเห็นผล อย่างเรื่องเสี่ยโป้บอสอยู่วิทยาหลงจู้สมชายผู้กำกับโจ้หรือเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ และผมกำลังจะเล่นคุณอย่างสุดซอยเช่นกัน
การไฟกันทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นขณะที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะฮะได้เดินสายแฉเรื่องทุนสีเทา แล้วก็เข้าไปพบกับคุณสนธิลิ้มทองกุลไปขอคำปรึกษาโน่นนี่นั่นเกาะกระแส นะครับหวังให้คุณสนธินั้นช่วยสนับสนุนต่อมานะฮะปรากฏว่า ชูวิทย์ไปแฉ นะครับทางภูมิใจชัยแฉอนุทินแฉเนวินแฉน้องเนวินนะครับสุดท้าย ถูกกระทรวงสาธารณสุขที่มีอนุทินชาญวีรกุลเป็นผู้รับผิดชอบเป็นเจ้ากระทรวงก็ส่งเจ้าที่ทำการตรวจสอบ นะครับ ร้านของชูวิทย์นะในโรงแรมที่ปรากฏว่ามีการจำหน่ายกัญชาสิ่งที่ตามมาชูวิทย์ก็โวยวายเรื่องของกัญชานะกันลามปามไปคุณสนธิลิ้มทองกุล นะฮะแล้วก็ด่าคุณสนธิลิ้มทองกุลคุณสนธิก็ด่ากลับ นะครับปรากฏว่าชูวิทย์ก็ไปด่า คุณสนธินะไปกล่าวหาว่าคุณสนธิอยู่ในคุกสบายโน่นนี่นะคุณสนธิก็ถามว่าแน่จริงหรือเปล่าแน่จริงระบุชื่อเลยระบุชื่อเดี๋ยวฟ้องร้องกันให้ดูและที่สำคัญคุณสนธิยังแฉกลับ ว่าชูวิทย์เนี่ยรับงานมาจากทักษิณด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมกลับตาลปัตรแบบนี้นะในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะ หลักทำเรื่องทุนสีเทา โดยพยายามเดินเกมดันธรรมนัสกับพลังประชารัฐโดยใช้กลยุทธ์ทุนสีเทามาเป็นประเด็นเนี่ย เป็นหลักการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผิดและคุมเกมไม่ได้เห็นไหมฮะตอนนี้ลามปามสเปะสปะเละเทะไปหมด นะ ตอนแรกก็บิ๊กคนหนึ่งให้ข้อมูลบิ๊กตำรวจให้ข้อมูล กับชูวิทย์ คราวนี้ก็มีอดีตนายทหารคนหนึ่ง นะผู้พันคนหนึ่งเป็นคนให้ข้อมูลชูวิทย์จนเป็นที่มาแฉกันไปแฉกันมาแฉกันมาและแฉกันไป นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณสนธิพูดถูกนะ ชูวิทย์แฉหมด แต่ไม่เคยแฉทักษิณ ซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วนะ ชูวิทย์เนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น นะคุณสนธิมองว่า ชูวิทย์เป็นเครื่องมือของทักษิณ นะแต่ ความจริงมันลึกซึ้งกว่านั้น นะครับแต่เขาเป็นเครื่องมือแหละทางการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กำลังดำเนินการกันอยู่แหละ นะครับชูวิทย์ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลโดยส่วนใหญ่เป็นสำนวนมามาจากบิ๊กคนหนึ่ง บิ๊กคนหนึ่งนะตำรวจเนี่ยเป็นรองผบตรบิ๊กคนหนึ่ง ที่ได้ข้อมูลในสำนวนจนเป็นที่มาของผบตรสั่งตั้งกรรมการสอบสวนขึ้นมานะว่ามีพันตำรวจโทคนหนึ่งที่เป็นคนของบิ๊กคนหนึ่งเนี่ย ได้ส่งข้อมูลไปให้กับชูวิทย์คราวนี้ยาวไปนะครับถึง คาสิโนออนไลน์ ยาวไปนะถึงการแฉภูมิใจไทยนะเพื่อสกัดอนุทินไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านั้นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้มีการยื่นเอาผิดกับศักดิ์สยามชิดชอบ น้องชายเนวินชิดชอบจนเป็นที่มาของ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักการทำงานไปแล้วนะฮะก่อนหน้านั้นฝ่ายค้านก็เล่นงานกนกวรรณนะ ซึ่งอยู่ในภูมิใจไทยเช่นกันทั้งแน่นอนนะฝ่ายทักษิณเนี่ยเป็นคนเล่นงาน แต่ประเด็นคราวนี้ชูวิทย์มาจับประเด็นนี้นะเล่นงาน นะทั้งคุณสนธิ นะเล่นงานทั้งภูมิใจไทย จับตามองให้ดีฮะ ทุกอย่างจะปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆผมบอกหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะเรียนหุ้นส่วนมาตลอดว่ามันเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง เกี่ยวข้องกับนักการเมืองการใช้ชูวิทย์มาแฉแบบนี้เป็นหลักกลยุทธ์การเมืองที่ผิดแล้วมันจะ go so big ต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปใน พริบตา